เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะเมื่อวานเราก็ได้มีการ พูดถึงไปก่อนหน้านี้ฮะพูดถึงไปนะครับตั้งแต่ วันจันทร์นะฮะเรื่องของกรณีของ SABUYเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าหุ้น SABUY นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงนะฮะแต่ว่าก็จะมีผลอีกไม่นานนี้นะฮะ ในแง่ของ SABUY นะครับแต่ว่า จุดที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้มีการเปิดแถลงข่าวของคุณอิทธิชัยภูลวรรักษ์นะครับหรือว่าคุณวินนะครับก็เป็น CEO ของทาง SABUY อันนี้ก็เป็นการ เข้ามาตอนนี้กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน SABUY นะครับแล้วก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นครับคุณณชัยครับประเด็นที่เป็นข้อพิพาท แล้วก็ประเด็นที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกู้ธนาคาร
อืม
นะฮะเมื่อวานเนี่ยก็แยกเป็นอยู่ 2-3 ส่วนด้วยกันนะส่วนแรกก็คือเรื่องของเงินกู้ แล้วก็เรื่องที่ 2 คือข้อพิพาท
ครับครับ
และเรื่องที่ 3 ก็คือเนี่ยฮะที่เขา แถลงข่าวนะฮะที่เป็นพวกของแนวทางของทิศทางของ SABUY เทคโนโลยีว่านับจากนี้ไปภายใต้
อืม
CEO ที่ชื่ออิทธิชัยภูลวรรักษ์เนี่ยจะไปยังไงนะฮะแต่ไฮไลท์ผมว่ามันไล่มาตั้งแต่อันดับแรกครับเรื่องของเงินกู้ของ
อืม
SABUY นะครับปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยมีการพูดถึง เงินกู้ของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือว่า iBank นะฮะ
อ่าครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางผู้สื่อข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจก็ได้มีการสอบถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย หนี้ที่ เป็นหนี้กับสถาบันการเงินอย่างธนาคารอิสลามเนี่ยว่ายังไง คุณวินก็มีการยอมรับนะครับว่าได้มีการกู้ธนาคารก่อนหน้านั้นนะก่อนที่คุณวินจะมารับตำแหน่งเนี่ยก่อนหน้านั้นในปี 66 เนี่ยมีการกู้แบงก์อิสลามมาประมาณสัก900กว่าล้านบาท อันเนี้ยเขาบอกว่ายอมรับว่ามีการกู้ออกมาตอนนั้นแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วน แต่คุณวินก็บอกว่าไม่ขอเปิดเผยว่าช่วงขณะนั้นน่ะได้ยื่นขอเงินกู้เนี่ยบริษัทใช้หลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ใดเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันอันนี้สงวนสิทธิ์นะยังไม่พูดถึงนะฮะ
อืม อืม ครับ
แต่อะไรก็ตามนะฮะคุณวินก็บอกว่าได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการชำระนะครับแล้วก็ยืดเวลาการชำระหนี้ออกไป10ปี
ครับ
นะเขากู้ปี66นะฮะอันนี้ระยะเวลา10ปียืดออกไป
อืม
แล้วก็ล่าสุดนะฮะก็มีการพักชำระเงินต้นอยู่แล้วก็มีการเจรจากับไอแบงก์อยู่เรื่อยๆเพื่อขอลดดอกเบี้ยและปรับแนวทางการชำระหนี้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของ SABUY
อืม
เอาง่ายๆคือ ไอแบงก์ หนี้900ถึงกลมๆอ่ะตีกลมๆ900ถึง 1,000 ล้านเนี่ยรอไปอีก10ปี อันนี้ก็ <laughs> เป็นที่มาของที่พาดหัวว่าไอแบงก์เนี่ยเขาเรียกว่าบักโกรกแหละ
ครับ
ก็ต้องรอเพราะว่าช่วงนี้หนึ่งเงินต้นก็ไม่ได้คุณท่านชัยฮะ
เออ
แล้วก็ยืดไปอีกนะแล้วก็ที่สำคัญคือดอกเบี้ยเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาเจรจากันยังไงด้วยนะฮะอันนี้ก็ในเรื่องแรกอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
เป็นประเด็นที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้ว หนึ่งอันดับแรกเนี่ยธนาคารอิสลามเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับสบาย
อืมนั่นน่ะสิ
ยังไง มันเชื่อมโยงมายังไงเอ๊ะจู่ๆคือถ้าโดยวัตถุประสงค์ของธนาคารอิสลามถูกครับคุณณชัยครับส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นธนาคารที่ตาม เขาเรียกว่าหลักของศาสนาอิสลามใช่ไหมฮะ
ใช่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 
ก็จะไม่ได้แสวงหากำไรต่างๆแล้วก็ดูแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เอ๊ะมาเกี่ยวข้องกับการปล่อยกู้ให้กับ
อืม
บริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์
อืม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับเชิงธุรกิจ
ใช่
อันนี้ก็อาจจะถูกตั้งคำถามนะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้เป็นคนตอบ
ครับ
ก็คือผู้ที่อนุมัติปล่อยกู้ตอนนั้นน่ะจะเป็นคนอธิบายนะครับแต่แล้วก็ตามครับประเด็นนี้ครับคุณชัยครับมันมีรายงานนะฮะมีการข่าว
ครับ
เราได้มาว่า เกี่ยวข้องกับเงินกู้ก้อนหนึ่งของก้อนใหญ่ด้วยของสบายนะครับว่า มันมีรายงานข่าวว่าก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาเนี้ยปี6 6 6 6 7เนี่ยมันมีธุรกรรมที่สบายเนี่ยไปกู้แบงก์ ธนาคารแห่งหนึ่ง
อืม
นะฮะอันนี้การข่าวบอกว่าแห่งหนึ่งแต่ว่าการกู้ในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า ได้เงินกู้จากธนาคารแห่งนั้นเนี่ย แล้วไปปล่อยกู้ต่อไง
เอา
ไปปล่อยกู้ให้กับบริษัทลูกของสบายตอนนั้นก็คือตัวของ สบายเน็กหรือว่าเทียนสุรัตน์เดิม
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสบายเขาเข้าไป take ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในตัวของเทียนสุรัตน์แล้วก็จากนั้นพอ
ครับ
take ปุ๊บก็เปลี่ยนชื่อเป็น SB Next นะฮะหรือว่าสบายเน็กนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
ทางการข่าว บอกว่า มีการเอาเงินจาก ธนาคารแห่งหนึ่งกู้จากธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยไปปล่อยกู้ให้กับสบายไอ้ครับกับตัวของสบายเน็กหรือว่า
อืม
SB Next ในยุคนั้นนะฮะ แล้วก็ สบายเน็กเนี่ยแทนที่จะเอาเงินกู้เนี่ยที่ว่าเนี่ยไปต่อยอดธุรกิจต่างๆเนี่ยทางการข่าวเช่นกันคุณชัย
ครับ
บอกว่า ไอ้เงินก้อนนั้นเนี่ยมันวนกลับมาซื้อหุ้นสบาย
อ่าอ่า เอา
คือทอดแรกก่อนนะฮะ กู้จากธนาคารแห่งหนึ่ง
อ่า
ประมาณ 1,000 ล้านกลมๆนะฮะ แล้วว่ากันว่า เอาสินทรัพย์ ที่เป็นที่ดินของ สบายเน็กหรือว่าเทียนสุรัตน์เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับ ครับ
พอได้เงินมาปุ๊บแทนที่จะเอามา ต่อยอดธุรกิจเนี่ยทางการข่าวบอกว่าเอาไปให้ตัวสบายเน็กกู้สบายเน็กก็มาซื้อหุ้น ของสบาย <laughs> อันนี้วนกลับนะ
ครับ
อันนี้ทางการข่าวบอกว่าธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่ง เราไม่สามารถ บ่งบอกได้หรือว่ายืนยันข้อมูลได้ว่าเป็นธนาคารอิสลามหรือไม่
เนี่ย
ไม่ทราบ
เออ
แต่เขาบอกว่าเป็นธนาคารแห่งหนึ่ง
เออ
แล้วธุรกรรมเขาบอกว่ามันน่าสนใจตรงว่า มันมีการปล่อยกู้ออกเป็น ซอยเป็นซอยเป็นล็อตเป็นล็อตอะ
ครับ
ซอยหลายล็อตนะฮะแล้วที่สำคัญคือ ทางการข่าวเหมือนกันบอกมันไม่มีสัญญาด้วยนะ
อืม อื
แล้วทางการข่าวเช่นกันว่า
ม
มาทำสัญญาทีหลัง
อืม
พอดูแล้วเอ๊ะปิดงบการเงินแล้วผู้สอบทักมาว่าเอ้าอย่างนี้ กู้เงินไม่มีสัญญาได้ไงเห็นว่ามีการทำสัญญาย้อนหลัง
เอา
กับธนาคารแห่งหนึ่งที่ว่านี้
เอา ครับ
เอาเงินไปก่อนในคุณนชัยฮะเพราะฉะนั้นมันก็
อืมอืม
เนี่ยฮะคือเราไม่รู้ว่าเป็นไม่แน่ชัดว่าเป็นธนาคารอิสลามหรือไม่อันนี้ไม่ได้ยืนยันนะครับ
อืม ครับอืมอืม อืมอืม
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจว่าธนาคารแห่งนั้นปล่อยกู้ได้ยังไง คุณนชัยดูแล้วเนี่ย สัญญาก็ไม่มี
อืม
<laughs> หรืออาจจะมีสัญญาแค่ 2-3 สัญญาแต่มันมีซอยย่อย
อืม
และที่สำคัญมีการรายงานเหมือนกันนะทางการข่าวบอกว่าไอ้สินทรัพย์ที่ไปกู้เนี่ยเป็นที่ดินของทินสุรัตน์ซึ่งมี หลักทรัพย์ก็ประมาณสัก100 กว่าล้านแต่กู้ได้เป็นพันล้าน
อ๋อ โอ้โห
ปล่อยได้ยังไงอันนี้ก็คือแบงค์นั้นเนี่ยปล่อยได้ยังไง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มันดูแล้วโอเคละในมุมของคุณอิทธิชัยก็พูดถึงเรื่องอิสลามอันนี้เป็นที่ชัดเจนนะฮะแล้วเราก็ได้เห็นข่าวก่อนนั้นที่ว่าเขามีการกู้แบงก์อิสลามจริง
อ่าครับ
แต่ไอ้ธุรกรรมที่ สบายกับธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าใช่เคสนี้หรือเปล่า
อ่า
อันนี้เราไม่ทราบนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เดี๋ยวรอการพิสูจน์กันต่อไปนะฮะว่า แบงก์ที่ว่าเนี่ยเป็นแบงก์อะไร
อ่า
จะเกี่ยวข้องกับแบงก์อิสลามหรือไม่เดี๋ยวมาต้องรอการพิสูจน์ตอนนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นใช่หรือไม่
อ่า
อันนี้ก้อนแรกนะประเด็นแรก
อีลุงตุงนางดีนะฮะ
อีลุงตุงนางดีลุงตุงนางดี เรื่องที่สองคุณนะชัยเรื่องของข้อพิพาท
อ่า
ข้อพิพาทที่ว่าคงจำก็ได้ฮะก่อนอันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทาง สบายเองมีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าตอนนี้ได้มีการฟ้องร้องต่อ สองคดีด้วยกันคืออันดับแรกคือฟ้องลูกหนี้900 ล้าน และก็อันที่สองคือฟ้องผู้บริหาร อดีตผู้บริหารของสบาย ชุดเดิมเนี่ยฮะที่ทำให้เกิดความเสียหายหลายๆเรื่องด้วยกันอีก 1,700 กว่าล้านรวมก็2ก้อนเนี่ยประมาณสัก 2,600 ล้าน
อืม
อันนี้เขามีการแจ้งต่อตลาดทรัพย์เมื่อวานเนี่ยพอแถลงข่าวผู้สื่อข่าวก็ไปถาม ทาง CEO เหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยข้อพิพาทเป็นยังไงนะฮะซึ่งอันดับแรกข้อพิพาทแรกก็คือ900 ล้านที่ไปฟ้องลูกหนี้ ก็มีการยอมรับว่า ลูกหนี้ที่ว่านั้นก็คือตัวของสบาย เทคสบายคอนเน็กนะฮะหรือว่าตัวของ SBX SB Next หรือว่าเทียนสุรัตน์เดิมนะฮะที่กู้ไป900 ล้านบาท นะฮะแล้วก็เห็นทาง คุณวินหรือคุณอิทธิชัยก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจาระหว่างฝ่ายบริหารของทางสบายกับเทียนสุรัตน์อยู่เหมือนกันแต่ว่าคุยกันแล้ว มัน หาข้อสรุปไม่ได้
อืม
คุยกันแล้วคุยกันไม่จบเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของการยื่นฟ้องร้องนะครับโดยมีคดีแพ่งนะครับก็เรียกร้องให้ชำระเงินกู้นะครับตามสัญญาจากลูกหนี้ในช่วงเมษายนปี 66 ถึงพฤศจิกายนปี 66 900 ล้านบาทอันนี้คดีแรกอันนี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับคุณณชัยครับอีกข้อพิพาท 1,700 ล้านบาทเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นการ ไปฟ้องร้องค่าเสียหายจากอดีตผู้บริหารที่เกี่ยวข้องนะฮะ 1,700 ล้านบาทเนี่ยมีการพูดถึงว่ามันมาจากเรื่องของการว่าจ้างที่ปรึกษาทางการเงินโดยไม่เป็นไปตามอำนาจ อนุมัติอันนี้55ล้านบาท และก็การขายสินทรัพย์ของบริษัทที่ขาดทุนโดยไม่มีเหตุผลจำเป็นคือขายแบบรีบๆอ่ะ จนขาดทุนเลย745ล้านบาท แล้วก็อันที่3คืออนุมัติปล่อยสินเชื่อโดยปราศจากความระมัดระวัง970ล้านบาท อันนี้ก็เป็นก้อนที่2 1,700 ล้านบาทโดยรวมๆแล้วก็แยกย่อยมาเป็นว่าแต่ละเคสละเคสเป็นยังไง
ครับ
อันนี้ข้อพิพาท <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ก็ตามฮะเมื่อวานก็มีการพูดถึงทิศทางของ SABUY ภายใต้อิทธิชัยภูลวรรักษ์เป็น CEO แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยเห็นว่ามีธีมเนี่ย
อื ม
Mission Possible ใช่ไหม
Mission Impossible เนี่ย
Mission Possible นะเป็นยังไงครับคุณณชัยครับ
นี่เนี่ย คือเขาบอกเนี่ยจากติดลบเนี่ยจะสู่ภารกิจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน
อ่า
นะครับตั้งเป้ารายได้เนี่ยจาก
ครับ
3 กลุ่มธุรกิจหลักเนี่ยไว้ที่ประมาณ 3,584 ล้านบาทเติบโตได้ประมาณสัก
ครับ
20%
อือฮึ
นะครับจากปีก่อนอยู่ที่ประมาณสักเกือบ3,000 ล้านบาทเนี่ย3กลุ่มธุรกิจหลักเนี่ยก็ประกอบด้วย
ครับ
ทางด้านการเงินแหละ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ Payment Solution
อือฮึ
นะครับอันนี้คาดว่าจะมีรายได้รวมประมาณสัก 1,250 ล้านบาท
ครับ
นะครับแล้วก็B2C
อืม
Solution นะครับอันนี้คาดว่าจะมีรายได้รวมประมาณสัก 1,700 ล้านบาท
อือฮึ
นะครับแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่ 3เนี่ย
อือฮึ
B2B Solution เนี่ยนะครับก็คาดว่าจะมีรายได้รวมประมาณสัก 636 ล้านบาท
อือฮึ อืม
ครับแหม
ครับ
แต่เอาตรงๆนะ
อือฮึ
คือจนถึงขนาดนี้ผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าไอ้ core business ของ SABUY เนี่ย
อืม ครับ
ที่มันดูแล้ว มันจับต้องได้แล้วมาพอพูดถึง
อ่าฮะ
SABUY นึกถึง core business เลยเนี่ย
อืม
มันคืออะไร
เออ เมื่อก่อนเนี่ยในยุคของคุณชูเกียรติรุจนะคอนปจีนะฮะก็ตอนนี้ไม่รู้ท่านอยู่ที่ไหนแล้วนะฮะ
ครับครับครับ อ่า เออ
อดีต CEO อดีตผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็หลายคน
อืม
นึกถึงพูดถึง SABUY เนี่ยทุกคนนึกถึงคุณชูเกียรติเลยนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาใช้คำว่า SABUY universe ฮะ
เออ
มันไปครอบจักรวาลไง <laughs> สบายครอบจักรวาลคุณนายชายที่คุณนายชายบอกว่าลูกคอคืออะไรเนี่ย
เออใช่
มันคือ universe ไง
เออ
ก็คือโอ้ตอนนั้นออกมา7กลุ่ม8กลุ่มหลักเลยโอ้โหดูโครงสร้างแล้วงงอ่ะ
เออ
แต่จริงๆสารตั้งต้นของสบายมาจากตู้นะ
เออ
<laughs> มาจากตู้นะตู้เติมเงินใช่ไหมฮะที่ตอนนั้นเขาก็เป็นคู่แข่ง
ใช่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 
คนสำคัญของ F Smart ไงตู้บุญเติมเนี่ย
อื ม ใช่
มันก็มีตู้สบายไง
ครับ อืมอืม
อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของสบายมาจากตู้
อืม
นะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามันก็พัฒนาการมาเป็นโอ้โหธุรกิจมีการ เชื่อมโยงธุรกิจในเครือข่ายนะครับเพราะยุคของคุณชูเกียรติรุจนพรบัญชีคงจำได้นะครับว่า หนึ่งในนั้นก็คือเทียนสุรัตน์เข้าไปถือหุ้นใหญ่ใช่ฮะเข้าไปปรับโครงสร้างอะไรต่างๆ
ครับ อืม
เข้าไปถือหุ้นอย่างตัวของเอเชียซอฟบริษัทเกม
อืมครับ
นะก็เปลี่ยนเป็นเอสเฟียในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็อีลุงตุงนางเหมือนกัน
ครับ
เข้าไปถือหุ้น AIT
อืม
นะแล้วก็เป็นที่ไปที่มาที่เกิดความขัดแย้งและตอนนี้ AIT ก็ไปอยู่ภายใต้ TKC ละ
อืม
ก็หลุดไปสบายเน็กเจ้าของเดิมเขาก็มาซื้อกลับไปนะฮะอันนี้ก็เนี้ยมันอีลุงตุงนางสังขยาอยู่เนี่ยนะฮะสำหรับตัวของสบายเน็กนะฮะ
ครับ
ธุรกิจหลักก็เอานะ ทางคุณวินเขาบอกว่ามันมี3กลุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็3 กลุ่มนะครับผมก็
ก็ว่ากันไป ครับ
เดี๋ยวคงต้องติดตามกันดูนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ turnaround เหรอเออ
ผมว่าตอนนี้เอาแค่กลับมาหายใจหายคอได้โล่งขึ้นก่อนดีกว่า
เทิร์น เออเออเออครับ
นะก็คือปั๊มหัวใจกันอยู่
ครับครับครับ
นะเพราะว่าก่อนอันนี้ก็มีเรื่องของหุ้นกู้ก็เพิ่งจะได้รับการเลื่อนไปนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่าจะยังไงนะครับแต่ผมว่าเคสนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะ
อืม อืม
แม่คุณวินเข้ามาได้อย่างไร
หนังชีวิตอีกละ
หนังชีวิต นะฮะก็เรื่องนี้ โอ้โหอีกยาวนะสำหรับหุ้นสบายนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นสบายอย่างไรมาว่ากันนะครับ
ครับ